สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ ถ้าติดต่อมาเนี่ยจะติดต่อมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วถ้าไม่ติดต่อมานะทำไมถึงไม่ติดต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูไพ่กันเนาะ มีการ์ด4ใบนะคะ เป็นตัวแทนไพ่4กองให้เลือกนะคะ กองที่1คือการ์ดใบนี้นะคะ 2 3 4 เลือกได้เลยค่ะ ติ๊กตอก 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 เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะกับเพื่อนๆที่เลือก กองที่1หรือว่าการ์ดใบแรกนะคะ เพื่อนๆที่เลือกกองนี้นะคะ หรือว่าการ์ดใบนี้นะคะแค่ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยค่ะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เนาะตัวคุณโอ้โหเสียงด้านนอก ตัวคุณหรือเขานะคะ อาจจะเป็นคนลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ กัน แล้วก็ ตุลเมถุนนะคะ ตัวเขาอ่ะ คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะตอนนี้ คิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณ ตัวเขารู้สึกว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันจริงจังชัดเจน แล้วก็ไปข้างหน้าแบบที่มีอนาคตร่วมกันอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าตัวเขาอะไม่ตอบโจทย์คุณ และคุณเองก็รู้ดีในข้อนี้ว่าเขาไม่ตอบโจทย์คุณอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้มันก็เลยเหมือนกับ ต่างคนต่างไม่อยากให้กันและกันเสียใจ เหมือนกับเราต่างคนต่างรู้ว่า เราอาจจะยังไม่ใช่คนคนนั้นของกันและกันณตอนนี้เวลานี้อะไรเงี้ย เค้กรู้สึกว่าคือตามไพ่นะ เขาเองก็คิดว่าคุณนะเข้าใจเขานะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าตัวเองต้องการคนรักแบบไหนต้องการอะไร ซึ่งตัวเขาเองอ่ะให้คุณไม่ได้ในตอนนี้ นะคะ ดังนั้นน่ะ ขอดูหน่อยสิว่าตัวเขาจะติดต่อมาไหม หรือว่าจะพูดคุยอะไรกับคุณหรือเปล่า เหตุผลเดียวเลยนะที่เขาจะติดต่อมานะคะ ก็คือเขาอาจจะต้องการเพื่อนกินข้าว หรือต้องการเซ็กส์ ต้องการอะไรที่แบบให้คุณช่วยเหลือ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าติดต่อมาจะไม่ใช่เรื่องของการคุยปรับความเข้าใจหรือว่าเรื่องของความรักสานความสัมพันธ์อะไรจะไม่ใช่แบบนั้น แต่มันจะเป็นการติดต่อมาแบบชั่วครั้งชั่วคราวอะ ติดต่อมาเพื่อ เหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง เช่น เรื่องของเซ็กส์ เรื่องของการแบบคุยกันคั่นเวลา หรือไปกินข้าวด้วยกันไหม หาเพื่อนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนั้นจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนหรือว่ามั่นคงอะไรนะคะ แล้วถ้าเขาติดต่อมาจริงๆอ่ะ จะติดต่อมาเมื่อไหร่คะ ไหนดู ถ้าเขาจะติดต่อมาจริงๆเนี่ย ก็เรื่อยๆนะคะ ได้เลยแบบอยากติดต่อตอนไหนก็ติดต่อนะคะ ขึ้นอยู่อารมณ์เขา อันนี้คือเค้กบอกไม่ได้เลยว่าเมื่อไหร่ วันนี้วันหน้าหรืออีกหนึ่งวันหนึ่งบอกไม่ได้เลยนะคะ ไพ่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยคือขึ้นอยู่กับอารมณ์เขาล้วนๆเลย แล้วแต่วันณวันนั้นจุดๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เค้กขอดูหน่อยว่า ถ้าหากเขาส่งข้อความหาคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ ถ้าเขาส่งข้อความหาคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไร ขอโอกาสได้ไหมเริ่มต้นกันใหม่นะ ไม่เคยอยากเลิกแต่เธอทำให้เราต้องเลิก เป็นเราได้ไหมที่ยืนตรงนั้นข้างๆเธอ แม้ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจเสมอ เรื่องของเรามันจบแล้ว ว่างไหมไปกินข้าวกันนะ คนคนนี้คือต้องการแค่ความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่มีชื่อเรียกอะค่ะ ไม่มีความผูกพัน ไม่มีพันธะอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องการแค่นี้ในตอนนี้ แล้วเขาก็ให้ได้แค่นี้ และเค้กรู้สึกว่าลึกๆตัวคุณเอง เขาเองด้วย ต่างคนต่างก็รู้ว่าเราสองคนน่ะ มีความต้องการในจุดของความสัมพันธ์น่ะไม่ตรงกันนะคะ คุณต้องการความชัดเจนความมั่นคง ส่วนเขาอ่ะยังไม่ต้องการอะไรแบบนั้น เขาต้องการแค่ความสบายใจชั่วครั้งชั่วคราวแค่นั้นนะคะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปต่อนะคะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ เค้กขอดู ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยนะคะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ แล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะ ธาตุน้ำกับธาตุลมนั่นเองนะคะ เมถุนตุลกุมมีนกรกฎพิจิกเป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขานะคะ เค้กถามว่า ตัวเขาเนี่ยรู้สึกหรือว่าคิดยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงตอนที่ได้ใช้เวลาร่วมกันได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2อะไรอย่างเงี้ย ตอนที่เหมือนกับไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องมีเรื่องอะไรกวนใจอยู่กับคุณแล้วแบบ คิดถึงตอนที่มันชิลๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาหาคุณไหมคะ จะติดต่อมาเมื่อไหร่ไหนดูซิ จะติดต่อมาไหม จะติดต่อมานะคะ ลองดูนะ ไม่เกิน 4 นาที 4 ชั่วโมง 4 วันนะคะ หรือประมาณ 1 สัปดาห์ 1 เดือนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาจะติดต่อมาถามไถ่เรื่องทั่วไปนี่แหละ เวลาทักมาก็จะแบบ เป็นไงบ้างสบายดีไหม ช่วงนี้ยุ่งหรือเปล่า ชีวิตเป็นไงอะไรเงี้ย งานเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย คือจะคุยเรื่องทั่วไปเลยนะคะ เรื่องที่สัพเพเหระคุยอะไรก็ได้อะไรเงี้ย เขาจะติดต่อมานะคะ ตามช่วงเวลาที่บอกแล้วก็จะคุยเรื่องเหล่านี้นะคะ แบบชิลๆอ่ะ ไม่ได้คิดมากอะไร คราวนี้เดี๋ยวเค้กขอดูหน่อยว่าถ้าเขาสามารถส่งข้อความหาคุณได้หรือว่าพูดคุยกับคุณได้เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะตอนนี้เนาะ เขาอยากบอกคุณว่าเป็นแฟนกันไหม <laughs> เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีก ดูแลตัวเองดีๆนะ ให้เวลาเราหน่อยนะ เรายังลืมอดีตไม่ได้ เราเจ็บมาเยอะ แล้วก็เธอคิดยังไงกับเรา อ๋อ คิดว่าคนที่เลือกกองเนี้ยมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสูงมากเลยนะ เพราะว่าคุณน่ะทำให้เขารู้สึกดีมากๆนะคะ จากไพ่ใบนี้เครู้สึกว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ nurturing caring ห่วงใยใส่ใจรายละเอียดอะไรเงี้ย ไม่เยอะไปไม่น้อยไป มันทำให้เขาไม่อึดอัดนะคะ เครู้สึกว่า เอาจริงเขาชอบคุณมากกว่าที่คุณคิดนะ เคบอกได้เท่านี้ <laughs> โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาหน่อยค่ะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขาเนาะ โอเค ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของคุณหรือเขามีเมษสิงห์ธนูนะคะ เมถุนตุลกุม แล้วก็กรกฎมีนนะคะ เมษสิงห์ธนู เมถุนตุลกุม กรกฎแล้วก็มีนนะคะ คราวนี้เค้กขอดูหน่อยว่าตัวเขาอะค่ะ คิดยังไงกับคุณหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณคะ อุ๊ยเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สวยมาก ดูดีมาก หล่อมาก มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็เป็นคนที่ perfect มากสำหรับเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วคนอย่างคุณน่ะเลือกใครก็ได้ คุณจะเลือกเขาจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีอะไรจะให้คุณเลยอะ เพราะคุณมีทุกอย่างแล้ว คุณมีเงิน มีงาน มีความสุข อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าแล้วเขาจะหาอะไรมาให้คุณดีถึงจะทำให้คุณประทับใจได้ หรือว่า ทำให้คุณ มองเขาได้อะไรประมาณเนี้ย เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับคุณ เค้กอยากรู้ว่าตัวเขาอะจะติดต่อคุณมาไหม แบบจะทักมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เขาคิดจะทักมานะ คิดจะติดต่อมา จริงๆเขาอยากคุยกับคุณทุกวันเลยนะคะ คือถ้าเป็นไปได้อะ ส่งสัญญาณให้เขารู้นิดนึงนะ ว่าคุณเองก็มีใจ แล้วก็อยากคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวเขาเองอะอยากคุยมาก แต่เหมือนไม่กล้าทัก กลัวทักมาแล้วแบบจะแห้วอะ กลัวทักมาแล้วคุณจะไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือทักมาแล้ว อ๋อ บางคนเขาคิดว่าคุณมีแฟนแล้วเหรอ เขาคิดว่าคุณมีคนของคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบกลัวทักมาแล้วคุณจะทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า ถ้าเขาติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย คือเขาคิดของเขาไปเองอะนะ ถามว่าเขาจะติดต่อมาเมื่อไหร่ เครู้สึกว่าเขาอยากคุยกับคุณตลอดเวลาเลย แค่คุณส่งสัญญาณอะ คุณจะทักไปก่อนก็ได้ ทักปุ๊บตอบปั๊บเลยอะ เขาจะอ่านทันที แล้วก็คุยกับคุณทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่ที่คุณแล้วแหละว่าจะอยากคุยกับเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ ตัวเขาดูไม่ เขาอยากคุยกับคุณนะ ไหนดูซิจะมีการติดต่อกันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วคุยเรื่องอะไร อ๋อ อยู่ที่คุณเลยค่ะ คือเขาอะอยากคุย แต่ไม่กล้าทักมาแค่นั้นเอง อาจจะด้วยเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่า เขาอยากคุย ถ้าคุณยังอยากคุยกับเขา แล้วรู้ว่าเค้กพูดถึงใครอะ ลองทักไปก่อน หรือว่าปลดบล็อก หรือว่าส่งสัญญาณให้เขาดูนะคะ ตัวเขาอยากขอโทษ อยากคุยกับคุณ อยากปรับความเข้าใจ อยากคุยด้วย อยากชวนคุย อยากเจออะไรอย่างเงี้ย คือ คุณยังเป็นที่หนึ่งในใจเขา ยังเป็นคนที่เขานึกถึงคิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ โอเค ประมาณนี้ คราวนี้ ขอดูหน่อยว่าถ้าเขาส่งข้อความหาคุณได้ เขาอยากจะส่งข้อความ หาคุณว่ายังไงบ้าง หรือว่าบอกคุณว่าอะไรนะคะ ดูหน่อย แต่เขาคิดถึงคุณนะ เรากลัวว่าเราอาจจะไม่ดีพอสำหรับเธอ ฉันรักคุณ I love you ชีวิตเธอที่ไม่มีเรามันดีหรือเปล่า พักผ่อนเยอะๆ อย่าคิดมากเลยนะ I'm sorry เราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเธอจริงๆ อันเนี้ยเป็นอันที่แปลกแยกจากทุกอันมากๆเลย อันเนี้ยอาจจะหมายถึงการ สร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองอะค่ะ ทำเป็นแบบภายนอกไม่เป็นอะไร ภายนอกสบายดี แต่ในใจก็คือแบบร้องไห้คิดถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้าย หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ขอดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของคุณหรือเขาหน่อยเนาะ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ ของคุณหรือเขา โอเค มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ พิจิกนะคะ แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ พฤษภกันมังกร พิจิก เมถุนตุลกุมนะคะ เค้กอยากรู้ว่าตัวเขาอะรู้สึกยังไง หรือว่าคิดยังไงกับคุณในตอนนี้คะ เขาเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขารักคุณไหม หรือว่าเขาชอบคุณหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ตั้งแต่รู้จักกันหรือว่าได้คุยกันน่ะ เขาไม่อยากคุยกับคนอื่นเลย แล้วก็ไม่ได้ไปพบเจอคนอื่น ไม่ได้เปิดใจคุยกับใครเลย คุยแต่กับคุณคนเดียว เพราะเขารู้สึกว่ากับคุณน่ะ คุณจริงใจ คุณไม่ toxic แล้วคุณก็เป็นคนที่ ไม่เสแสร้ง ไม่ใส่หน้ากากใส่เขาอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ไว้ใจได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขายังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันคือความรู้สึกรักชอบอะไรอย่างงี้หรือเปล่า เขาไม่แน่ใจนะคะ แล้วตัวเขาอยากจะคุยกับคุณไหมคะ อยากติดต่อมาไหมคะ อยากคุยด้วย แต่เขามีข้อแม้นะ อย่าเพิ่งขอสถานะจากเขาได้ไหมอะไรเงี้ย เขาขอดูๆไปก่อน แบบขอคุยเรื่องทั่วไป ขอทำความรู้จักนิสัยอะไรเงี้ย ขอดูๆกันแบบเนี้ยไปก่อน มีความหวังดีให้กัน มีความจริงใจให้กันแบบนี้ไปก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งแบบเร่งรีบไปแบบ อยากเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาเองอะยังไม่พร้อมนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะติดต่อมาเค้กรู้สึกว่าคุณกับเขามีการพูดคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้ว ตามไพ่นะ มันไม่ได้แบบห่างหาย ไม่ได้บล็อกกัน แต่อาจจะไม่ได้คุยกันทุกวันอะไรเงี้ย อาจจะได้บางคนติดงานไม่ว่างหรืออะไรว่าไปนะคะ แต่ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้พัฒนาถึงขั้นเปลี่ยนไปเป็นแฟน ลองดูนะ กันยา ตุลา พฤศจิกานะคะ หรือว่าเดือนมกรานะคะ ลองดูนะ มีโอกาสที่จะเหมือนกับพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาอยากคุยกับคุณแบบ คุยเรื่องทั่วไปอ่ะ อยากรู้จักนิสัยให้มากขึ้น เขาอยากมั่นใจในความรู้สึกตัวเองที่มีต่อคุณด้วยอะนะคะ เค้กขอดูหน่อยว่าถ้าเขาส่งข้อความหาคุณได้ตอนนี้เขาอยากบอกคุณว่าอะไร เขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะ เขาอยากคุยด้วย เห็นไหม คือเค้กบอกแล้วเขาอยากคุยด้วย อยากรู้จักคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราชอบตอนเธอยิ้ม เป็นเธอน่ะดีแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น เราไม่ได้ต้องการคนสมบูรณ์แบบ แต่เราต้องการคนที่รักเรา แล้วก็จริงใจกับเรา เราพูดไม่เก่ง แต่เราชอบเธอจริงๆนะ โอ้ my god ขอให้เขารักเธอเหมือนที่เรารัก โอเค ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ เวลาของคุณมีค่า ขอบคุณมากที่มาใช้เวลากับเค้กนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ